สมเด็จพระสังฆราชที่ครองวัดสระเกศนั้น มีเพียงองค์เดียวในประวัติศาสตร์ไทย สมเด็จพระสังฆราช ที่ครองวัดสระเกศนั้น มีเพียงองค์เดียวในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือสมเด็จอยู่ และยังเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์เดียว ในยุครัตนโกสินทร์ ที่ขึ้นชื่ออย่างยิ่งในด้านโหราศาสตร์ และยังได้รับการยกย่องในด้านนี้ แม้กระทั่งปัจจุบัน ทั้งๆที่ท่านสิ้นไป 38 ปีแล้ว ที่จริงความสามารถอีกประการหนึ่งของท่าน ซึ่งมักไม่เป็นที่รู้จักก็คือ ความปราดเปรื่องด้านปริยัติธรรม เมื่อครั้งยังเป็นพระมหาอยู่นั้น ไม่ว่าจะเข้าสอบแปลปริยัติธรรมครั้งใด ไม่เคยแปลตกเลย ตั้งแต่ประโยคต้นจนประโยคสุดท้าย และที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ คณะสงฆ์ยุครัตนโกสินทร์ก็คือพระมหาอยู่ สอบได้เป็นปริญญา9ประโยคองค์แรกของรัชกาลที่ 5 จนสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระมหากรุณาธิคุณเป็นพิเศษ ผู้ใดที่เข้าหาก็จะประทับใจกับใบหน้าอันอิ่มเอิบและอัธยาศัยของท่าน และทั้งๆที่ท่านเจริญในสมณศักดิ์เรื่อยมา ก็ยังเป็นหลวงพ่อของชาวจีนรอบวัดไม่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่า โดยที่เจ้าประคุณสมเด็จ ไม่เคยถือยศถือศักดิ์ ความไม่ถือยศถือศักดิ์ของเจ้าประคุณสมเด็จนั้นเป็นที่กล่าวขานกันมาก ปกติแล้ว เวลามีผู้มานิมนต์มักจะเอารถเก๋งมารับเพื่อให้สมฐานะสมเด็จ แต่คราวหนึ่งชาวจีนยากจนผู้หนึ่ง มานิมนต์ท่านไปฉันข้าวที่บ้าน เพื่อทำบุญแก่บุตรที่ตาย เมื่อท่านกับพระอีกสี่รูปเดินออกจากประตูวัดสระเกศ ก็ถามจีนผู้นั้นว่าจะไปอย่างไร จีนผู้นั้นตอบว่าสามล้อครับ แทนที่จะแสดงอาการไม่พอใจกลับยิ้ม ท่านว่านั่งสามล้อเย็นสบายดี เห็นความเจริญของบ้านเมืองถนัดดี เมื่อไปถึงบ้านจีนผู้นั้นต้องขึ้นไปเจริญพระพุทธมนต์ชั้นบน เนื่องจากบ้านเล็กและแคบ มีของเก่าวางขายเต็มไปหมด ตอนนั้นท่านอายุกว่า80แล้ว บันไดก็ชันมากขึ้นลำบาก แต่เจ้าประคุณสมเด็จก็ขึ้นไปจนได้ วันรุ่งขึ้นก็ต้องไปเจริญพระพุทธมนต์อีก ฉันเสร็จเจ้าภาพก็ถวายปัจจัยแก่ท่าน และพระลูกวัดองค์ละ3 บาท ใบชาห่อจิ๋วองค์ละ1 ห่อ เจ้าประคุณสมเด็จยิ้มอย่างสบายอีก ท่านพูดว่า คนจนเขาจนเขาอยากจะทำบุญเขาตั้งใจทำบุญจริงๆเขามีน้อย เขาทำน้อยดีแล้ว ด้วยความเมตตาของท่านจึงมีอาคันตุกะมาเยือนทุกวัน การเข้าพบท่าน ไม่ต้องมีใครพาเข้าพบ เจ้าพระคุณสมเด็จจะออกต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เต็มด้วยไมตรีจิตกับทุกคนทุกชั้น แม้แต่กรรมกรสามล้อผู้ยากจนกระทั่งขอทาน ท่านพูดเสมอว่า เขามีทุกข์เขาจึงมาพบ ถ้าท่านช่วยเหลือเขาได้ ท่านก็สบายใจมาก